ครับสวัสดีครับช่องสวนทุเรียนนายอ๊อฟ วันนี้ผมตัดหญ้าเสร็จนะครับ เวลาประมาณ เนี่ย จะ6 โมงเย็นละ มีเวลานะครับฝนก็ปล่อยๆลงมา จะมารีวิว รถตัดหญ้าเดินตามของผมตัวนี้เป็นเก่าญี่ปุ่นนะที่ผมใช้อยู่ ใบตัดเขากว้าง80 เซนนะครับ มีระบบเดินตาม ไม่ใช่สิ มีระบบ เดินเองแต่เราอะเดินตามถูกแล้ว <laughs> แล้วก็ ให้ดูต้นทุเรียนของผมนะครับตอนนี้3 ปี 3 ปีกับ6 เดือนนะครับ นี่ลำต้นเขา ตัวเครื่อง ที่ผมใช้อยู่เป็น Honda GX 9 แรงนะฮะ GX 290 290 นะครับ ตัวนี้จะมีเกียร์โลเกียร์ไฮเดี๋ยวผมพาไปดู นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับอยู่ในสวนทุเรียนผมเนาะ สวนผมก็อยู่ที่ อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ ปลูกได้3 ปี 6 เดือนนะครับ รีวิวทั้งรถตัดหญ้าแล้วก็ต้นทุเรียนไปด้วยแล้วกันเนาะอัปเดตให้ดูว่ามัน โตขนาดไหนแล้วสำหรับทุเรียนภาคอีสาน อำเภอโนนสุวรรณบุรีรัมย์นะฮะ นี่รถตัดหญ้าของผม ก็ ถามว่ามันดีไหม ถ้าดีกว่านี้ก็ต้องเป็นแบบนั่งขับครับจะได้ไม่ต้องเดินตามเหนื่อยเนาะ ตัวนี้ใบตัด ตัวนี้เขาจะกว้าง80 เซนเนาะตัวนี้เป็น รุ่นใหญ่ใช้ได้เลยนะ เป็นตัวนี้เป็นเก่าญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ ชื่อก็ลางๆหน่อย MS 80 ประมาณนี้นะ เลขจะเลือนๆแล้วจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน กลไกของการทำงานของเขานะครับ ตัวนี้เครื่องเก่าผมเปลี่ยนออกมาแล้วเครื่องเก่ามันไม่ไหวแล้วนะ ตัวนี้ก็จะเป็น กำเลี้ยวซ้ายขวาคล้ายๆกับ รถไถนาของเรานะครับ ตัวนี้2ตัวนี้ ไว้ปรับความสูงนะครับความสูงของตัวนี้นะครับตัวแฮนด์ตัวด้ามจับนี่ครับเขาสามารถ กด2ตัวนี้สามารถยกขึ้นแล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้สำหรับตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวที่ เปิดใบตัดนะครับใบตัดเขาจะมีชุดคลัตช์นะครับคลัตช์อยู่ตรงข้างหน้าเวลาเราไม่อยากให้ใบตัดหมุนแล้วก็ ตบมาทางนี้แหละครับถ้าใบตัดหมุนให้ใบตัดหมุนทำงานก็โยกมาตรงนี้ ตัวนี้ก็หยุดใบตัดเนาะ อีกตัวหนึ่งข้างๆ อีกตัวหนึ่งข้างๆ ตัวนี้ เป็นตัวบังคับ ให้มันเดินนะครับนี่ก็จะมีลูกรอกขึ้นมาเตะ นี่ฮะ ตัวนี้ นี่ฮะ ตัวนี้นะครับ จะมีลูกรอกขึ้นมาเตะตัวนี้ให้รถเดินถ้าไม่อยากให้มันเดินก็ ตบมาด้านนี้ ไปนี่คือให้มันเดินนะครับ กลไกการทำงานเขาก็จะมีแบบนี้ ลืมบอกไปตัวนี้มีถอยหลังด้วยนะครับตัวนี้จะเป็น2เกียร์เดินหน้าตัวนี้1เกียร์1เดินหน้า เดี๋ยว เกียร์2เกียร์2เดินหน้ามาทางนี้นะครับ แล้วก็เกียร์ถอยมีเกียร์ถอยด้วยนะครับถอยมาทางนี้ ถอยมาทางนี้นะครับนะโยกมาทางนี้ โยกมือเดียวก็ลำบากหน่อยนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัว ตัวนี้จะเป็น low high นะครับ จะเป็นเกียร์ low เกียร์ high ด้วยตรงเนี้ยนะครับ โยกขึ้นหรือโยกลงผมจำไม่ได้ ขึ้นข้างบนตัวนี้น่าจะเป็น low นะครับลงมาเป็น high เนี่ย ฮะ นี่ฮะ low แบบนี้ นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดคลัตช์เนาะ ถ้าอยากให้ใบตัด หมุนหรือหยุดหมุน ก็จะ มันจะมีชุดคลัตช์อยู่ตรงนี้เวลาเราเอารถวิ่งตามถนนนะไม่อยากให้ใบพัดหมุน เราก็ อะไรนะ ปิดคลัตช์ปิดใบพัดนะครับ เนี่ย ส่วนเครื่องที่ผมใช้อยู่ ตอนนี้ผมใช้เครื่องตัวเดียวกันกับระบบพ่นยานะครับ ก็จะเป็น GX Honda GX 270 นะฮะ270 หรือว่า Honda 9แรงนะครับนี่ เหลือๆนะครับกำลังเหลือๆ นี่ครับผลงานการตัดของเขาก็จะ เนียนๆแบบนี้เลย ถือว่าราคาไม่แพงนะครับของสำหรับคนที่เขานำเข้ามาใหม่ๆที่เขาขายอยู่ก็จะเริ่มต้นที่ มันจะมีตัวเล็กตัวใหญ่ใบตัดเล็กกว่านี้ก็อาจจะ สักหมื่นไปปลาย 17,000 18,000ไปถึง 20,000 20,000 ถึง 30,000 ก็มีแล้วแต่เจ้า ไหนที่เขาเอามาถูกมาแพงนะครับ เดิมๆของเขาจะมีฝาครอบสายพานตรงนี้ด้วยนะครับมีฝาครอบตรงนี้ แต่ผมถอดออกเพราะว่าผมเปลี่ยนเครื่องใหม่เนาะเปลี่ยนเครื่องผมก็ขยับเครื่องมานี่ นะครับมันก็เลยใส่ฝาครอบไม่ได้ผมก็เลยไม่ใส่นะ นี่ ก็ เป็นการรีวิวรถตัดหญ้า เดินตามเก่าญี่ปุ่นนะครับ ของช่องสวนทุเรียนนายอ๊อฟ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับถือว่าตัดเร็ว ที่ผมตัดอยู่ ถ้าตัดเต็มวันจริงๆก็ วันกว่าๆน่าจะเสร็จนะครับ วันกว่าๆน่าจะเสร็จ ข้อดีของเขาคืออะไรรถเขาตัวรถเขาไม่สูง เขาสามารถเข้าใกล้โคนต้นทุเรียนของเราได้นะครับ นี่ เท่าที่เห็นนี่ คือไม่ได้ใช้เครื่องสะพาย เก็บ หรือตัดอีกทีเลยนะครับเพราะว่านะเขาเข้าไปได้เกือบชิดต้นเลยนะครับ นี่ แล้วการแต่งกิ่งของเราก็สูงขึ้นมาหน่อยสูงขึ้นมาหน่อยอย่าให้มัน ให้รถเราสามารถลอดไปได้ นะ แต่ว่าอีกช่วงหนึ่งถ้าหญ้ายาวหน่อยนะครับบริเวณโคนต้น เราก็ สามารถใช้ยาฆ่าหญ้านะครับพ่นรอบๆจะได้ง่ายต่อการ ตัดหญ้ากำจัดวัชพืชนะครับเราจะไม่ต้องเปลืองแรงในการใช้เครื่องสะพายมาตัดเก็บนะครับถามว่าใช้ยาฉีดได้ไหมได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันเมื่อก่อนผมก็ใช้อยู่ตั้งแต่ตอนปลูกแรกๆนะครับผมใช้อยู่ แต่ถามว่าทำไมถึงตัดเอาตัดเอามันก็เป็นหญ้าให้คลุมดินนะครับสวยงามฝนตก ไม่ชะล้างหน้าดินนะครับ ข้อดีของเขาเวลาเราเดินเวลาเราขับรถตอนฝนตกเอามอไซค์ขับเข้าชมสวน รถก็จะไปได้นะครับแต่ถ้าไม่มีหญ้าเลยรถเราติดแน่นอนนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาลากสายยางพ่นยาสายยางเราจะไม่เปื้อนนะครับข้อดีของเขาแหละนะครับการมีหญ้าไว้คลุมดินนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แบบนี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับรถตัดหญ้าพอจะแนะนำได้ผมไม่ใช่คนขายนะครับ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังว่าข้อดีของเขารถตัดหญ้าเดินตาม จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครมีงบเยอะหน่อยจัดแบบนั่งขับเลยครับเก่าญี่ปุ่นนะครับ หรือจะของใหม่เลยก็มี รุ่นจะเป็นของไทยประดิษฐ์ก็มีครับเยอะแยะมากมายแล้วแต่เราจะเลือกตามงบของเรา สำหรับผมงบน้อย <laughs> ผมก็ใช้แบบนี้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ